เอาละครับก็สวัสดี ซี เอฟ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกับผมแล้ว LegacyST อาณาจักรความบันเทิงภูมิใจเสนอ Poke saga ก็วันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวอาเซอุสร่างผู้กำเนิดนะครับผมนี่ ก็ตัวนี้ก็เพิ่งมาใหม่นะสดๆร้อนๆเลยนะฮะ โคตรเท่นะผมอยากได้มานานแล้วตัวนี้ นี่ดู skill เขาสิโอ้โห นะฮะเป็นโปเกมอนผู้สร้างเนาะผู้สร้างโลกของโปเกมอนนะฮะ เป็นมอนตัวแรกๆเลยแหละนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวกันว่ามันจะเก่งสักแค่ไหนกันนะฮะเห็นเขาว่ามันอึกถึกทนมากเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเก่งตามที่เขาบอกกันหรือเปล่านะฮะตอนนี้ผมก็ใช้นิสัยใส่ซื่อนะฮะ เนาะ ลบ Special Defense บวก Speed นะฮะ คุณสมบัติแรกนะฮะเมื่อโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามโจมตีเรานะฮะก็จะโจมตีแต่อาเซอุสของเรานะจะไม่โจมตีเพื่อนของเรานะผมนะก็เป็น skill ดูดตีนเองนะฮะเรียกง่ายๆผม คุณสมบัติที่สองนะก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูสถานะผิดปกตินะฮะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะผมก็ใช้อันนี้นะฮะ ก็ผมหาไม่ได้สีม่วงสีทองผมหาไม่ได้เนาะของผมไม่พอนะฮะก็เลยเอาสีกรอบสีฟ้าก็แล้วกันนะฮะระดับ A ระดับ A ก็ ดีกว่าไม่มีนะเอาไว้เอาไว้ก่อนนะท่านผู้ชม แล้วก็ค่าความสนิทของ อาร์ ซี ของผมนะก็เต็มหนึ่งร้อยแล้วนะฮะของผมก็หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะฮะ ก็ skill ก็อัพเต็มหมดแล้วเนาะของลึกลับนะ skill ลึกลับก็ประมาณนี้ผมใส่ประมาณนี้นะ ผมที่จริงผมอยากใส่อย่างอื่นเพิ่มไปแหละนะแต่ว่าเสียดายอ่ะผมเสียดายมากเลยอ่ะ นะฮะ เนี่ยของผมมีแค่นี้เองนะฮะ นี่ตอนแรกผมว่าจะใส่ล้างนะ ล้างสถานะนะแต่ว่า เออเอาไปเอามายังยังไม่ใส่ดีกว่าเก็บไว้ก่อนนะรอให้มันมีเยอะๆกว่านี้นะฮะเดี๋ยวค่อยใส่ นะของผมมีน้อยเกินนะไม่อยากไม่อยากเสี่ยงนะฮะ เจ็บหนักกว่าจะใส่แต่ละทีนะฮะ ถ้ามีของเพิ่มเติมค่อยเอามายัดใส่กันอีกทีนะฮะเอาแค่นี้ก่อนนะฮะ ก็ item นะ item ก็ใส่กรงเล็บเนาะ ก็เอาความเร็วไว้ก่อนนะผมไม่แน่ใจว่าไอตัวนี้มันใช้อะไรอ่ะ เออ มันต้องใช้เพิ่มพลังโจมตีหรือเปล่า ไอ้ผ้าพกหัว หรือมันต้องใช้อย่างอื่น ของอย่างอื่นหรอ หรือว่ามันต้องใช้แว่นวะ เพิ่มพลังโจมตี skill พิเศษอะ ผมผมว่าน่า น่าอ่าผ้าโพกหัวไม่ก็แว่นนี่แหละนะฮะตอนนี้ผมเอาใส่กรงเล็บก่อนเพิ่มความเร็วให้มันก่อนนะใครรู้ว่าไอ้ไอ้ตัวเนี้ยมันต้องใช้ item อะไรก็บอกผมด้วยนะผมผมว่าน่าจะเป็นอ่าไม่ผ้าโพกหัวก็แว่นตานี่แหละนะฮะ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ของเครื่องประดับของผมนะ นี่ก็ใส่แล้ว ริบบิ้นนะฮะ เพิ่มอ่า Special Attack แล้วก็ Attack นะฮะ แปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เป็น Ribbon Master เนาะ นะฮะ รวบรวมก็ ยี่สิบหก นะฮะ ยี่สิบหก คะแนนส่วนตัวก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ยังยัดไม่เต็มเลยของไม่พอนะฮะ นี่มีแค่นี้เอง โอ้ยเสียดายมาก ของไม่พอไม่ยัดไม่ไม่ยัดไม่หมดอะท่านผู้ชมนะ ไอตัวก็ไอตัวนี้ก็อัพใส่ไปสามช่องแล้วล่ะ ของตรงนี้นะครับผม เครื่องรักษาเนาะ อัพสามช่องก็นะ ได้แค่นี้ก็บุญละท่านผู้ชมนะ ได้แค่นี้ก็บุญละนะ ของไม่พอ อัพอัพไอไปคลิปก่อนๆหมดละ ท่านผู้ชม เซ็งมากเลยอะอัพไปนู้นเยอะเกินอ่ะ โอ้ ตรงนี้ไม่มีอัพเลยนะฮะ โอเคมา เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวนี้ให้ดูกันนะ ตอนนี้ก็ อ่า สี่ล้านเจ็ดเนาะ พลังโจมตีทั้งหมดนะฮะ พลังต่อสู้ สี่ล้านเจ็ดนะ ดู skill มันแต่ละ skill นะท่านผู้ชม นะ skill แต่ละ skill มันก็ดีนะ ไอตัวนี้สามารถใช้ combo ได้นะ เมื่อไอใช้ ulti มันอ่ะ แล้วก็ใช้ skill ที่สามอ่ะ มันจะเพิ่มความโกรธให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ แล้วก็รี skill ให้ด้วยนะ รี skill ทั้งหมดให้ด้วย โคตรแจ่มนะ พลังโจมตีไอ skill สามก็เป็น skill หมู่ด้วย โคตรดีนะ ใช้ ulti เสร็จแล้วก็มายัดไอ้ skill สามต่อ แล้วก็ไอ้ skill สองนะ เมื่อเราใช้ skill สองนะฮะ มันจะเพิ่มค่าต่างๆให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย โคตรดีนะฮะ เมื่อเราใช้ skill สองเสร็จก็มาใช้ skill หนึ่งต่อนะ มันจะได้ต่อเนื่องกันนะฮะ นี่มันจะเพิ่มอะไรให้ เพิ่มความเสียหายอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โคตรดีนะ มันต้องต่อเนื่องกันนะ ulti เสร็จแล้วก็มาใช้ skill สามนะฮะ แล้วก็เมื่อใช้ skill สองมาเพิ่ม buff ไปก็มาตี skill หนึ่งนะ โคตรดีนะฮะ เป็นค่าที่ลงตัวมากเลยครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองต่อสู้กันนะว่ามันจะเก่งสักแค่ไหนกันเชียว มาลองดู อืม เอาตัวไหนกันดี เมื่อกี้ห้าล้านใช่ไหม เอาเกินตัวสักหน่อยก็ได้มั้ง อืม มีสี่ล้านเจ็ดล้าน เอาเจ็ดล้านกันแล้วกันท่านผู้ชม มาลองคนแรกกันว่าหนึ่งต่อสามจะเป็นยังไงนะฮะ หนึ่งต่อสามมันจะไหวหรือเปล่านะท่านผู้ชม นะ มาลองดูกัน เห็นเขาว่ามันถึกอึดถึกทนมากเลยนะ มาดูกันว่ามันจะอึดสมชื่อมันหรือเปล่า มาครับผม ห้าล้านสี่กับเจ็ดล้านสี่ครับผม มา เดี๋ยวผมเอ่อ ลบเกาะก่อนนะฮะ ไอตัวนี้มันสามารถลบเกาะอะไรได้ ลบ buff ของฝ่ายตรงข้ามนะครับผม นะ มีเกาะเยอะเกินนะ เราต้องใช้อ่า skill สองก่อนนะฮะ เพื่อลบเกาะของมันออกไปนะผม แล้วก็ต่อมาก็น่าต้องใช้ skill หนึ่งแหละ เพราะว่าเป็นอ่า combo กันนะ เป็นเซต combo กัน มาครับ โอ้โลเกียบินอีก โอ้โห buff รัวโอ้โห buff รัวๆโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย อืม อ่ะลองตี skill หนึ่งดู ปั๊บเขาให้โอ้โหครึ่งหลอดท่านผู้ชม โอ้โหอะไรเหมือนกันนะเนี่ยครึ่งหลอดอะ มาดิโอ้โหตีแทบไม่เข้าอะ ดูดูเกาะตีดูเกาะเราสีเหลืองอะตีแทบไม่เข้าท่านผู้ชม นะอืมเหลืออีกสิบเปอร์เซ็นต์โฮโอเป็นไงเหรอโฮโอ มาฮะตีเราแทบไม่เข้าอ่ะเพิ่มเกาะเรียบร้อยมาลอง ulti กันบ้างท่านผู้ชม ยัดเข้าไปโอ้โหตายหมดเลย โอ้โห โฮโอเลือดเด้งเลือดเด้ง มาลอง skill เอ่อ สามไม่เข้ามา ulti อีกรอบนึงจะเป็นยังไง โอ้โหไม่ตายด้วยโอ้ยอึดอึดโฮโออึด มามาเพิ่มเกาะแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวตาย มาฮะโอ้โห มี buff อมตะนะโฮโอ จะตายแล้วเมื่อกี้ ulti อีกสักรอบจะเป็นยังไง ไม่ตายด้วยโอ้โห อึดมากเลยโฮโออ่ะบอกเลย มาลองอีกสักรอบหนึ่งฮะ จิ้มเข้าไปเหลืออีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาฮะเราเพิ่มเกาะบ้างจิ้มเข้าไปเรียบร้อยครับผมท่านผู้ชม นะเดี๋ยวมาลองอีกสักตัวกันดีกว่านะฮะว่าจะเป็นยังไงเนาะเพิ่มระดับอีกสักรอบหนึ่ง ห้าล้านกับสิบล้านครับผมห้าล้านกับสิบล้าน มาฮะลดเกาะไปก่อนหนึ่งที มาดิมาดิตีเข้าก็บอกมาดิอ่าใครอึดคนก็บอกมาดิท่านผู้ชม อ่า skill หนึ่งตีเข้าไปครับอือหือยี่สิบเปอร์เซ็นต์น่ะเป็นไงน่ะบอสก็เถอะบอสก็เถอะมายี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นไงตายห่า อ๋อ ulti มาครับผม ulti มาจะตายหรือเปล่าผม เรียบร้อยครับไปเหลืออะไรล่ะตู้มโกโก้ครันนะฮะโกโก้ครันโอ้โหสุดยอดอีกสักรอบหนึ่งอีกสักรอบมึงมันมือมันมือ ต่อครับต่อต่อนะฮะ ห้าล้านสี่กับสิบหกล้านเอาเป็นไงโอ้โห แฟรี่ด้วยครับผมจะสู้ไหวหรือเปล่าเนี่ย มาครับลองมาดูกัน ไปนี่กับแฟรี่เถอะตีก็มาอื้อหือโอเคได้อยู่อีกรอบหนึ่งโอ้โห โอ้ย เกาะเหลืออีกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห buff รัวๆเลยโอ้โหฝ่ายตรงข้ามโอ้โห จะ buff โอ้โห เรียบร้อย <laughs> ไม่ไหว โอ้โห buff เยอะเกินนะทีมนี้โอ้โหผมสู้ไม่ได้จริงๆนะฮะขนาดเป็นทีมหลักของผมผมยังสู้ไม่ได้เลยท่านผู้ชม โอ้โห buff โคตรดีอะทีมเนี่ยขนาดผมยี่สิบล้านแล้วนะยังสู้สิบหกล้านไม่ได้ท่านผู้ชมคิดดูสิ มาฮะอีกสักตัวหนึ่งเนี่ยอีกสักตัวหนึ่ง ว่าไงทีมบินว่าไง เจอลูกพี่อืดสักหน่อยจะเป็นไง เทพผู้สร้างนะครับ เทพผู้สร้างอ่ะ เอาดิ เอาดิ สิบสามล้านใช่ไหม ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ เอ่อ skill อะไรดีวะเนี่ย หมู่งี้ เอ่อ สามแล้วกันนะ ตีเข้าไป ไม่เข้า เออ เลือดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออ เด้งเลือดมา โอ้โห buff อีก buff เกาะอีก อื้อหือ อื้อหือ ระเบิดโฮ ยังไง ยังไง ตีต่อไหวไหม มา ยังไง อาเซอุสเรา โอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไง ตายไหม เรียบร้อยครับผม ไม่เหลือ เอ้ย โอเค เดี๋ยวเราไป ดูทีมกันบ้างนะ เล่นแบบทีมบ้าง นะ ตัวเดียวพอละ ไม่ไหว มา สิบสาม ล้านกับ สิบสาม ล้านครับ มา ทีมไฟกับทีมบินนะ ก็ผมเลือกเป็นที่เป็น อ่า ทีมก็มีโฮโอ แล้วก็ โปเกมอนใต้ดินนะฮะ สองตัว โฮโอผมก็เอามาเป็น buff นะ เพิ่ม buff อมตะนะฮะ ก็ใต้ดินผมก็มาตี ตีคินะฮะ ตี เอ่อ เป็นตัว damage นั่นแหละนะฮะ อืม มันตีดีเอามาสองตัวนี้ ก็เป็นเซตที่ดีระดับหนึ่งเลยนะ สองตัวนี้นะฮะ มาดูซิว่าจะเป็นยังไง ก็ ถ้า อ่า ไม่เอาโปเกมอนใต้ดินก็เปลี่ยนเป็นมิวเกาะก็ได้นะฮะ ไอตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นมิวเกาะก็ได้ หรือว่า วิตตินี่ก็ได้ วิตตินี่ก็โอเคนะฮะ แต่ว่าตัวนี้มันต้องเป็น master นะ ถ้ายืนเฉยๆนะครับผมนะ หรือว่าจะเปลี่ยนทั้งสองตัวเป็น อ่า ลาคิออสกับอาร์ตก็ได้นะ สองตัวนะครับผม ก็ยืนคู่กับอาซิอุสก็ดีนะ เพิ่ม buff ได้แบบแจ่มมากเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเป็น อ่า แบบ ไอซูสธรรมดาผมว่าเอาโฮโอมาดีกว่านะ โฮมาเป็น อ่า เพิ่ม buff อมตะให้มันนะฮะ หรือไม่ก็ อ่า เปลี่ยนเป็นโอ๊ตกับอาร์ตนะ มันก็จะดีนะ เพิ่ม buff ให้มันนะ เป็นตัวหลักนะ ให้อาซิอุสของเราเป็นตัวยืนนะผม มาดู มาดู อันตีไปผม นี่ เกาะหาย เกาะหาย ผมว่าอาซิอุสตัวเนี้ยเป็นตัวที่แบบถึก ถึกระดับหนึ่งเลยล่ะนะ อึดทนระดับหนึ่งเป็นตัวแท้งที่แบบดีมากเลยนะฮะ แท้งดีก็ damage ก็ดีด้วยฮะ ดู skill ใครว่า อ่า มันตีไม่แรงนะ ผมนี่ตีตบปากเลยนะ ตบปากแตกเลยนะฮะ ดู skill เอ่อ ulti มันสิ ไอ้ ไอ้ลอง อ่า หนึ่งต่อสามอ่ะ ทีเดียวอ่ะ ทั้งสามตัวเกือบตายท่านผู้ชม คิดดูสิ นะฮะ หรือว่าตายไปเลยก็ได้นะ ทั้งสามตัวตายไปเลยอ่ะ skill แรกก็แรงนะฮะ แบบเกือบครึ่งหลอด ครึ่งหลอดกว่า เอา เอาไงล่ะ เอาไงล่ะ skill สามก็ไม่ใช่ย่อยนะ เนี่ย ตายเลย อือหือ แต่ว่าอาซิลตัวเนี้ย ถ้าแบบจะให้แหลมมันจะให้แจมอ่ะ ก็ต้องเป็นร่าง master นะ ร่าง master มันจะเป็นแกเป็นธาตุ infinity นะ มันก็จะตี อ่า คูณหนึ่งคูณสองนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คูณหนึ่งคูณสองนั่นแหละนะฮะ มันก็จะแจ่มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งอ่ะ ผมบอกเลย ถ้าเป็นแบบธรรมดาเนี่ยมันตอนแรกมันแค่อึดเฉยๆอ่ะไอ ตีแรงไหมผมว่ามันตีแรงนะแต่ว่ามันยังไม่เท่าไหร่อ่ะมันต้องเป็นธาตุ Infinity นะผมว่านะ ผมเคยเห็นเอ่อต่างประเทศเขาเขาเล่นกันอ่ะ ใช้ได้เลยล่ะนะฮะ ผมผมเคยไปดูนะผม มายังไม่ตายโฮโอโคตรอึดอ่ะ มีอ่า buff อันตะโฮโออย่างอื่นเลยอ่ะ เนี่ยทีมเราต้องมีโฮโอนะมาเป็น buff อันตะให้อ่าอาซิโของเราให้ให้มันยืนนะฮะ เนี่ย อาซิดูอาซิของผมดิเลือดแทบไม่แทบไม่กระดิกอะ กระดิกแล้วเด้งกลับเด้งกลับโคตรดีนะฮะ เนี่ยยืนมาโหยขนาดอ่าพลังเท่ากันนะสิบสามล้านเท่ากันนะ เนี่ย โคตรแจ่มอ่ะ เอ้ยไม่ตายอืมไม่ตายเอาอีกหนึ่งนาทีครึ่ง มา อือหือโคตรตายยากโหเมื่อกี้ก็ตายยากตานี้ก็ตายยากโอ้โห ยากเกิน มา skill แรกเรียบร้อยครับผมตายเรียบร้อยกว่าจะตายแต่ละตัว โอ้ลำบากนะฮะโคตรลำบากเลย เออแล้วก็ไอซีโอตัวเนี้ย มันเจอตัวอะไรอะไอตัวกวางอะผมเจอกวางแล้วแบบ ตีทีเดียวอะไอตัวกวางสามตัวตีทีเดียวแล้วผมตายเลยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูไอตัวเนี้ยมันอยู่ไออยู่ด่านเนี้ยนะฮะอาซิโอของมันเนี่ย ผมเจอไอตัวกวางแล้วแบบตีปุ๊บอื้อหือ ผมตีมันนะมันเราตายด้วยอ่ะอาซิโอผมผมตายด้วยอ่ะอุ้ยโดนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โดน skill กลับมั้ง เรียกว่าอะไรนะ damage สะท้อนกลับเออผมว่านะน่าจะโดน damage สะท้อนกลับอะไอตัวกวางไอ กวางสามตัวไอพี่น้องสามตัวไอด่านเนี่ยเดี๋ยวผมพาให้ดูนะมันจะมันจะอยู่ด่านสองนะฮะ มาฮะ ขอเล่นตรงนี้ให้ได้ก่อน แล้วก็จะมีอีกด่านหนึ่งตรงข้ามเซิร์ฟอ่ะ ทีมข้ามเซิร์ฟอ่ะจะอยู่ด่านหลังๆอ่ะผมจำไม่ได้ละ เดี๋ยวดูอันนี้เสร็จก่อนนะฮะ มาโพไซดอนไงมาเด้ ก็มาเลยครับ เนี่ยไอตัวกวางพวกเนี่ยนะฮะ เจอแบบอือหือเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ulti ดู ulti ผมจะตายหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกัน เฮ้ยไม่ตายว่ะเฮ้ย เฮ้ยทำไมไม่ตายวะทุกทีผมตายอะท่านผู้ชมผมตีครั้งแรกเลยอะลองผมลองตีครั้งแรกปุ๊บปุ๊บผมตายกลับอะ มันตายหมดนั่นแล้วผมก็ตายกลับอะเออผมก็งงอะเหลือไอ้ตัวม้าตัวม้าน้ำอีกตัวหนึ่งอะตัวเดียวอะ โอ้ย เฮ้ยอันนี้ผมก็ตายนะที่จริงอะ โอ้โหแมงสาบตีโคตรแรง โอ้แมงสาบตีอย่างแรงเลยท่านผู้ชม โอ้โหเกินไปอ่ะเกินไปเกินใจอ่ะ มาดิ มาดิ สักรอบครับ อีกสักรอบท่านผู้ชมนะ ผมไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้มันอะไร ผมลองครั้งก่อนน่ะ เมื่อวานน่ะ ไอ้ผมตายอ่ะ เจอไอ้ตัวกวางสามตัวน่ะ ผมตายอ่ะ ulti ไปปุ๊บผมตายเลยอ่ะ แต่ว่าผม skill ธรรมดาผมเนี่ยผมไม่ตายนะ แต่ว่าผมลอง ulti อ่ะ โอ้โห ตายเลยอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไร เดี๋ยวมาลองอีกรอบนะ เดี๋ยวผม ulti ใส่นะ โดน skill อะไรสะท้อนกลับผมไม่รู้อ่ะ ไอ้ตัวกวางพวกเนี้ย เฮ้ย ไม่ตายว่ะ ปกติผมตายนะ โดน skill อะไรวะ ผมงง ถ้าใครรู้ผมบอกผมทีนะ ผมก็งงนะฮะ ผมจำไอ้ skill ไอ้สองไอ้สามไอ้ตัวนั้นน่ะ ไอ้ม้าพวกนั้นผมจำไม่ได้แล้วอะ มาลอง ulti ครับผม เรียบร้อย โอ้โห เนี่ย เนี่ย โดน skill อะไรครับผู้ชม เออ โดน skill อะไรสะท้อนกลับเนี่ย เออ โอเค เดี๋ยวลองไปดูข้ามเซิร์ฟกันดีกว่านะฮะ ข้ามเซิร์ฟผมจำได้ว่ามีไอ้ด่านหนึ่งอะที่มีไอ้ตัวกวางสามตัว ผมว่านะไอ้ อาร์ ซี โอ ตัวเนี้ย ด่านข้ามเซิร์ฟอะผมว่าเล่นโคตรดีเลยนะ ผมลองมาเล่นหลายวันแล้วล่ะ เล่นโคตรดีอะ ขนาดพลังต่อสู้ผมแค่สี่ล้านเจ็ดนะฮะ ผมอ่าสามารถไปถึงได้ด่านหลังๆเลยล่ะนะ ถึงได้ด่านหลังๆนี้เลย เนี่ย แต่ว่าด่านพวกเนี้ยผมก็จะตึงๆหน่อยนะ ไอ้สองสามด่านสุดท้ายอ่ะ โคตรตึงอะ ผมต้องมีตัวช่วยอ่ะ แต่ว่าด่านอื่นอ่ะ ผมเอ่อพอตีได้นะ แต่ว่าตึงๆหน่อยนะฮะ ตึงๆหน่อย ไอ้ตัวกวางสามตัวมันอยู่ด่านไหนวะเนี่ย ด่านนี้หรือเปล่า เอ่อ ไม่มี อ่ะ ตัวกวางสามตัว ผมจำไม่ ผมจำได้อ่ะ อยู่ไม่อยู่ด่านนี้ อยู่ด่านนี้เหรอ อ่า นี่ไงไอ้ตัวกวางสามตัวเนี้ยนะฮะ ผมลอง ulti ไปปุ๊บผมตายกลับอ่ะ มันน่าจะโดน damage สะท้อนกลับอะไอ้ตัวกวางพวกเนี้ยนะฮะ เนี่ย โอ้โห มันข้อเสียของมันนะ อาร์ซีอูตัวเนี้ย มันต้องดูดีๆอะ ถ้าโดนไอ้ damage สะท้อนกลับคือแบบไตห่าไตโหงอะบอกเลยนะฮะ แต่ว่าไอ้โดน หรือว่าโดนไอ้อ่ามิวดูด buff หรือว่าไอ้ใต้น้ำใต้ดินอะดูด buff ไปเรียบร้อยนะฮะ บอกเลย หรือว่าไอ้มาชาโดก็ได้ โดนไปทีไม่เหลือบอกเลยนะ ก็แม่นี่แหละเป็นข้อเสียของไอ้ตัวอาร์เซตัวนี้นะฮะ แล้วก็ทีมนะก็น่าจะเอาโฮหรือว่าใต้ดินมาคู่กันนะฮะ หรือว่าเป็นออสกับอาร์ตหรือว่าอ่า อ่ามิวนะฮะ หรือมิวใส่วิตินี่ใส่นะฮะ ก็จะแจ่มมากเลยครับผม ตัวนี้ก็เป็นแท้งก็ได้นะฮะ แล้วก็เป็นตัว damage ก็ได้นะ damage มันก็ใช้ย่อยนะ แรงโคตรเลยนะ ใครบอกว่าไม่แรง แรงโคตรเลยนะ ulti มันทีเดียวตายเลยท่านผู้ชมนะฮะ ulti ทีเดียวตายเลยอะแต่ว่าผมว่าถ้าพอเป็นอ่าร่าง master นะ จะแจ่มกว่านี้อีกนะฮะ ร่าง master บอกเลยแจ่มมาก อยู่ไหนวะเนี่ย อ่า นี่ฮะ จะเป็นธาตุ Infinity นะบอกเลย เนี่ย โอ้โห ยังแจ่มอะ ยังแจ่ม แต่ว่าเสียดายอย่างเดียวก็คือมันต้องเติมนะ เติมทีก็ประมาณ สองสามหมื่นเลย โอ้โห ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวเลยอ่ะ ผมว่าต้องรออีกประมาณ สองสาม ปีให้มันกลายเป็น อ่า ใช้ฟักทองแลกหรือว่าเป็นชิปแลกอะนะฮะ ผมว่ามันต้องอีก สองสาม ปีมันถึงจะให้แบบแลกเป็นธรรมดาบอก ผมว่านะ ช่วงนี้ก็ต้องทำใจนะ ก็เล่นแบบธรรมดาก่อนนะ ธรรมดาผมว่ามันก็แจ่มแล้วนะฮะ แต่ตัวนี้ธรรมดาผมว่าเก่งเลยล่ะ โหดมากเลยนะฮะ อึดถึกทนนะ รับตีนได้โคตรดีตัวเนี้ย รับตีนได้ดีมาก แล้วก็ damage ก็แรงมากนะฮะ ตัวเนี้ย เป็นตัวที่แบบลงข้ามเซิร์ฟผมว่าแจ่มเลยอะนะ เล่นได้ทุกด่านเลยตัวเนี้ย ข้ามเซิร์ฟแบบแจ่มทุกด่านครับผม เอาละครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยฮะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็มาติดตามชมครับผม วันนี้ฮะ see you ครับผม เจอกันใหม่ครับ Goodbye.